ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกนะคะ
ตอนนี้เราก็จะกลับไปขึ้นรถกันนะครับ นี่กับน้องหยกครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูพระอาทิตย์ที่นี่นะครับ เป็นยังไง พระอาทิตย์ที่อินเดียเหมือนประเทศที่ประเทศไทยเลยนะฮะ นะครับ
ไม่ที่นี่เขาจะแสงไม่แบบจ้า เพราะว่าเขาหมอกหนากว่า
อืม
ก็เลยเราจะสามารถถ่ายรูปได้สวยกว่า
ใช่หมอก
แล้วก็มองเห็นชัดกว่าค่ะ
ใช่ ใช่ครับผม บางทีก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ คิดว่าเป็นหมอกจริงๆแล้วเป็นแล้วเป็นฝุ่นถูกต้องไหม
ใช่กลับไปถึงเช็ดจมูกเป็นสีดำเลย
จริงๆจะ <chuckles> ใช่ครับผม นี่สวยมากจริงๆนะครับ เส้นทางที่เราขึ้นไปตรงที่พระพุทธเจ้า อ่า อะไรนะครับผม
พระพุทธเจ้าบำเพ็ญทุกขกิริยาค่ะ บนเขาดงคสิรินะคะ
ใช่ ดงคสิรินะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะชันมาก ตอนลงนี่แทบจะกลิ้งเลยนะครับผม
ตอนนี้หัวเข่าไปหมดแล้วค่ะ
<laughs> สวยมากครับผม
เนี่ยเราก็เป็น
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ใครอยากเป็นมหาราชามหาราณีมาอินเดียนะคะ
มาที่นี่ได้ครับเป็นได้ทุกคนครับ มหาราณี and มหาราชาครับ บ๊ายบา
<laughs> นามาสเต
ย Namaste.
Hello. Hello, hello, blind man, hello.